พวงแดงๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเก็บเคียเชอร์นะคะเคียเชอร์ก็คือลูกเชอรี่นะคะทุกคนลูกเชอรี่นะคะอยู่ที่ camping place นะคะทุกคนที่นี่นะคะไม่มีคนเก็บนะคะร่วงเต็มพื้นเลยนะคะต้นเล็กนิดเดียวค่ะทุกคนแต่ว่าลูกดกมากนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่าลูกเชอรี่ตอนนี้นะคะหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็แดงแค่ไหนนะคะพร้อมเก็บหรือยังนะคะก็มาดูกันได้เลยค่ะบันไดตะกร้าเราพร้อมปีนนะคะทุกคนดูค่ะนี่นะคะลูกลูกดกมากเลยค่ะทุกคนต้นเล็กนิดเดียวนะคะดกมากค่ะทุกคนไม่มีคนเก็บนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะดกมากค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมันแดงมากนะคะทุกคนไม่รู้ว่าข้างในนะคะมีหนอนหรือเปล่านะคะก็จะเอาไปทำเป็นเชอรี่กวนนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนลูกโคตรดกเลยค่ะเก็บเก็บเก็บอย่างเดียวนะคะไม่เอากิ่งนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะเอาไปกวนนะคะต้นนี้รสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนะคะทุกคนเพราะว่าเหมือนว่าเหมือนว่าจะเป็นเคียเฉอป่าป่านะคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่นะคะไม่เอาก้านนะคะทุกคนง่ายเวลาเราเอาไปล้างแล้วก็เอาไปกวนนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเป็นพวงเลยค่ะทุกคนเก็บมันมากเลยค่ะลูกกำลังแดงๆนะคะทุกคนนะคะกำลังแดงๆนะคะมีแต่ลูกนะคะทุกคนไม่ค่อยมีใบค่ะใบโล้นหมดนะคะลูกดกจัดมีสองต้นนะคะทุกคนโคตรดกเลย นี่ค่ะทุกคนโคตรดกเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดมากนะคะดกค่ะนี่ค่ะ ทั้งต้นเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็น นี่ค่ะ ที่เคยเย็นเชอก็วัน ไว้ จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย เราเจอกัน ครั้ง ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดให้ รักเราจะเป็น อย่างไร ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะแต่ว่าลูกดกมากค่ะทุกคน